มนุษย์ในพากันวิ่งตามความต้องการ การที่เราทุกข์ในทางเศรษฐกิจอย่างนี้เพราะเราไม่รู้จักสัจธรรมของชีวิตสามประการ ซึ่งอาตมาภาพขอเรียกว่า หนึ่งชีวิตแต่มีสามสัจธรรม สัจธรรมประการที่หนึ่งที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจ เพื่อให้อยู่ได้ในทางเศรษฐกิจอย่างมีความร่มเย็นเป็นสุขก็คือ ตัณหาไร้ขีดจำกัด เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของตัณหานะ ว่าเขาไร้ขีดจำกัดจริงๆ ถ้าเราใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไปตามตัณหา ก็อุปมาเหมือนคนที่ตักน้ำไปเติมทะเลจะเต็มไหม อุปมาเหมือนคนที่ขับรถ แล้วก็แล่นทะยานออกไปเพื่อที่จะไปให้ถึงเส้นขอบฟ้า ชีวิตนี้จะถึงไหม ก็คงไม่ถึง นี่ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของตัณหาเราจะบอกตัวเองว่าโอ้อย่าตามเข้าไปนะ ถึงตามไปก็ไม่เต็มหรอกนะฮะ สองธรรมชาติของทรัพยากรที่จะไปป้อนให้กับตัณหาคือความอยาก ธรรมชาติของทรัพยากรก็คือมีอยู่อย่างจำกัดจำเขียนเหลือเกิน เพราะฉะนั้นถ้าเรารวบทรัพยากรเอามาไว้ที่เราทั้งหมด ถึงแม้เรารวยมากที่สุดในโลก แต่เราก็จะมีความเกลียดชังจากคนทั้งโลกเป็นของแถมด้วย ด้วยเหตุดังนั้นเนี่ยเราจึงควรใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น วิธีบริโภคทรัพยากรที่ดีที่สุดนะ คือบริโภคโดยมุ่งประโยชน์ ไม่ใช่บริโภคโดยมุ่งประดับ ถ้ามุ่งประดับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้ามุ่งประโยชน์เราจะดำเนินชีวิตเงียบเรียบง่ายโดยอัตโนมัติเลยทีเดียว ต่อไปธรรมชาติของชีวิตก็คือชีวิตนี้สั้นนิดเดียว พระพุทธองค์ตรัสว่าชีวิตนั้นเหมือนฟูมฟองของแม่น้ำ เวลาฝนตกมาน้ำไหลจากชายคาตกลงไปก็เกิดฟองน้ำแล้วก็แวบหายไป บางครั้งพระองค์ก็ตรัสว่าชีวิตนี้เหมือนกับน้ำค้าง เราเดินจงกรมจากทางซ้ายเดี๋ยวกลับวกกลับมาทางขวา หยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าอันตรธานไปแล้ว ชีวิตน่ะแสนสั้นขนาดนี้ ถ้าเราจะเอาชีวิตที่แสนสั้นไปวิ่งตามความอยาก คิดดูซิว่าชีวิตนี้จะได้ทำอะไร ถ้าเราจะเอาชีวิตที่แสนสั้นนี้ ไปมอบให้กับการแสวงหาทรัพยากรมาบำบัดความอยากของตัวเองทั้งชีวิต ชีวิตนี้ก็แทบไม่ต้องจะไปทำอะไรเหมือนกัน เพราะจะตกเป็นทาสของการแสวงหาทรัพยากร เหมือนคนทุกคนในเวลานี้ที่พากันแสวงหาเงิน เดี๋ยวนี้คนจำนวนมากประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจ แต่ล้มเหลวในฐานะมนุษย์ นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะเพราะฉะนั้นเราทุกคนเป็นมนุษย์นะ มนุษย์หนึ่งคนมีศักยภาพที่จะเป็นศิลปิน เป็นจิตรกร เป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นดารา เป็นนักการเมือง เป็นพระสงฆ์ เป็นกวี เป็นอะไรได้เยอะแยะมากมาย แต่ในเวลานี้มนุษย์จำนวนมากทั่วทั้งโลกถูกลดทอนศักยภาพลงมาเป็นแค่สัตว์เศรษฐกิจที่คอยหาเงิน เห็นไหม สัจธรรมอย่างนี้เราจะต้องรู้เอาไว้ให้เท่าทันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปวิ่งตามกิเลสตัณหาจนมากเกินไป ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของความอยากว่ามีขีดจำกัด ความรู้จักพอจะเกิดขึ้น ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของทรัพยากรว่ามีอยู่น้อยนิดเหลือเกิน เราก็จะบริโภคโดยมุ่งประโยชน์มากกว่ามุ่งประดับ และถ้าเรารู้ว่าชีวิตนี้อยู่กันไม่นานหรอกนะ เราก็จะเริ่มละทิ้งกิจกรรมที่ไร้คุณภาพทั้งหมดทั้งสิ้น เลือกทำแต่เฉพาะสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตจริงๆ เห็นไหมว่าถ้าเราเข้าใจสัจธรรมของชีวิตอย่างนี้นะ พฤติกรรมทางเศรษฐกิจของเราจะเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่ง ชนิดที่ว่าเราก็จะเบียดเบียนโลกน้อยลง และเราก็จะตกเป็นทาสของกิเลสน้อยลงแต่จะมีเวลาหันกลับมาดำเนินชีวิตเชิงคุณภาพมากขึ้น ใครทำได้อย่างนี้อาตมาคิดว่าเราแก้ปัญหาในทางเศรษฐกิจได้แน่นอน